ตำบักแตงหนวดหมึกค่ะพี่น้องค่ะเมนูแก้แห้ง <laughs> โอ้ยเป็นสวอยว้อยๆจังใดดอก โอ้ยขวดลงกับบ่เบิด หนวดหมึก นี่ <laughs> มากินนำกันมื้อนี้มากินกับเพื่อนสาวมีแต่คนถามหาเพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ
นี่แหม่หนวดปลาหมึกว้ายหนวดใหญ่แห้ง
อืม
กวางตุ้งดอก ผักหน้าหนาว อันไปใส่มากอ่ะมีแต่คนถามหา
ขายของ เปิดร้าน
ต่างคนต่างหน้าที่พี่น้องครับ ชีกับมีหน้าที่ของชีคือกัน ชีกับอาจจะไปเลยมาเข้าคลิปน้ำตลอด โดนๆผัวบ่เว้านำจังโผล่มา
ได้กิน
<laughs> มันคือแซ่บ
แซ่บเนาะ กรอบนิดเดียว
บักเขือเทศ เป็นแห้งคอรอเป็นบ่มีน้ำซะได้ดอก อุตส่าห์เอาช้อนมาซดน้ำก็บ่มี ฟังเสียงหน่อยล่ะกรึบกรึบกรึบดีดิ เพิ่นว่า คือว่าสิไปรีวิวร้านเพื่อนสาวให้เบิ่ง ขอเป็นหลังปีใหม่ดีกว่าพี่น้องคะ เคาน์เตอร์มันบ่ทันได้มาจักเทื่อแหม เป็นบ่แล้วบ่ทั่ว ก็เลยท่าเทื่อเดียวดีกว่า อดใจรอจั่งใดก็ได้เห็นแน่นอน เมนูตำกล้วยกับ เรารวมเจ๊เถิกเนี่ย
ฉ่ำๆเนาะ มีที่เดียวในเมืองกาญจนบุรี
งาม อวยเจ้าของอีกแล้ว
อืม ตำกล้วยใช่ไหม หากินยากไง
หากินยาก ไม่ใช่มักผักอันนี้ฮะ
ไม่เข้ากันปะ
หวาน มันเคยกินไปกินสด
อืม มึงนะ
หวานบ่
อืม
มันกับขนมเส้นแห้งแซ่บ คลิปหน้าสิมากินกับขนมเส้น ผักกวางตุ้งอันนี้ ผักอันนี้ก็แซ่บ สลัดจีน ผักหน้าหนาวบ่ต้องห่วง หวาน กรอบ แซ่บบ่หึ่น สำหรับใครที่แบบบ่มักกินผัก อยากลองเปิดใจให้กินผักหน้านี่แหละ หน้าหนาวเนี่ย
หวานเนาะ
มันหวานมันกินง่าย
แครอทหวานดีดี
ถ้าเป็นผักหน้าแล้ง มันสิหึ่น ฉันก็ซดเอาแต่บักเขือเทศ แซ่บไหม ต้นแครอทมันกินได้บ่
กินได้ หอม
อ๋อ คืออันนี้ไหม ผักขึ้นฉ่ายไหม ต้นมันกินเดียวกันนะ มีคนบอกว่า ถ้าเมาแฮงมาก กินตำบักแตงมันสิดูดพิษออก มันสิส่วง แม่นอีหลีบ่พี่น้องคะ อันนี้คือเรื่องจริงบ่ ผู้ใดรู้บอกนะ นะ คำใหญ่ๆ อยู่ไสหนาวแน่ กาญจนบุรีเย็นดีดี ผู้ใดบ่มีหม่องเข้าดาวมาเด้อ บ่อึดแต่หม่องเที่ยวกาญจนบุรีอะ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวก่อน ค่าฝงค่าเรือขึ้นมาแล้วแหละ เผ็ด
เผ็ดอยู่เด้
มีคนคอมเมนต์ ว่าอยากเห็นเจเธอกับผัวไปครับ
มันไม่หวาน
<laughs> จะลุกนี่หรือบ่มี
มันเนี่ย
เอาว่าไปขายตำหงน้ำผัวมา
หาผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว
บ่เฮ็ดเอาแข็งๆเลยบ่
อืม
เอา เพิ่นสิบ่ให้บ่บัดนี้
เป็นหยัง
เผ็ดแห้ง
ร้านเพชรขึ้นเนาะ
<laughs> กินพักนึงจนเบิด ขี้มูกย่อยขี้มูกยาว บักแตงเห็นเปลือกเขียวๆจั่งซี้น่ะ เอาบักแตงญี่ปุ่นมาตำ สดเอาบักเขือเทศกัน
แบบนี้ แค่นั้นเออ
เอาล่ะเนาะ เผ็ดให้ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย